มาดูความ เรียบร้อยความนะการเก็บรายละเอียดงานติดตั้งประตูรีโมท อัตโนมัตินะฮะ การเชื่อมนะครับตัวอย่างการเก็บงาน นะครับ โอเคไหมครับ photo sensor นะครับ การเก็บงาน โอเค บ้านลูกค้านะครับ สร้างเกือบจะ 80-90% แล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว